ไคจิน ผีโทรศัพท์ ตอบได้ทุกคำถามที่อยากรู้ แต่หากตอบคำถามของไคจินไม่ได้ จะถูกพาไปแดนผี ไคจิน แปลเป็นไทยได้ว่า บุคคลลึกลับ เป็นผีหรือสิ่งมีชีวิตลึกลับในตำนานญี่ปุ่น ถือเป็นเกมผีหรือเกมทดสอบความกล้าอย่างหนึ่ง ไคจินจะถูกเรียกมายังโลกมนุษย์ได้ ก็ต่อเมื่อผ่านโทรศัพท์มือถือเท่านั้น และเมื่อไคจินออกมา มันจะให้เราถามคำถามที่อยากรู้ได้เก้าคนเก้าข้อ ทุกคำถามที่ไคจินตอบจะกลายเป็นเรื่องจริงทั้งหมด และเมื่อครบเก้าคำถามแล้ว ไคจินจะเป็นฝ่ายถามกลับหนึ่งข้อ หากตอบคำถามไม่ได้ คนที่ถูกถามจะโดนลากเข้าไปในโทรศัพท์ ทะลุไปอีกโลกหนึ่ง และหายไปตลอดกาล มีข่าวลือว่าไคจินเป็นปีศาจที่เกิดมามีอวัยวะไม่ครบ จึงต้องการรวบรวมอวัยวะจากมนุษย์มาเป็นของตน ให้ได้ร่างที่สมบูรณ์แบบ ตำนานเล่าว่าการที่จะเรียกไคจินนั้นต้องใช้คนสิบคน และโทรศัพท์สิบเครื่อง ให้ทุกคนนั่งล้อมวงกลม แล้วโทรหาคนที่อยู่ซ้ายมือ นั่นก็คือ คนที่หนึ่งโทรหาคนที่สอง คนที่สองโทรหาคนที่สาม เรียงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งครบสิบคน และคนสุดท้ายคือคนที่สิบ ก็ต้องโทรหาคนแรก วนเป็นวงกลม หากโทรไม่พร้อมกัน โทรศัพท์ทั้งสิบเครื่อง จะขึ้นว่าสายไม่ว่าง หรือเข้าสู่ voice mail แสดงว่าล้มเหลว แต่หากโทรพร้อมกัน และเรียกไคจินได้สำเร็จ โทรศัพท์หนึ่งเครื่องในสิบเครื่องนั้นจะมีผู้รับสาย เป็นเสียงแหบพร่าหน้าขนลุก ที่บอกว่ามันคือไคจิน จากนั้นทั้งเก้าคนที่ไม่ได้รับสาย สามารถถามอะไรไคจินก็ได้ แต่จะต้องระมัดระวัง ไม่ถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับความตายหรือชีวิต เมื่อถามคำถามไคจินไปเก้าข้อแล้ว ไคจินจะเป็นฝ่ายถามคนที่รับสายหนึ่งข้อ ซึ่งคำถามนั้นไม่มีทางที่ใครจะตอบได้เลย หากไม่ตอบหรือตอบผิด ก็จะถูกไคจินพาตัวไปทันที ส่วนคนที่เหลือจะต้องเผาโทรศัพท์ทุกเครื่องทิ้ง หากใครไม่เผา วันดีคืนดี ไคจินจะเป็นฝ่ายโทรมาถามคำถามเอง หลายคนเชื่อว่าสาเหตุที่คำตอบของไคจินถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นคนทำให้เป็นจริงนั่นเอง ดังนั้นหากถามเรื่องเกี่ยวกับชีวิตและความตาย ก็เหมือนเป็นการสาปแช่งคนคนนั้นด้วย กฎการเล่นเกมสยอง บุรุษยามเที่ยงคืน เรียกผีมาเล่นไล่จับ เกมบุรุษยามเที่ยงคืน มีต้นกำเนิดมาจากบทลงโทษของผู้กระทำผิดกฎระเบียบทางศาสนา เป็นการเล่นเกมโดยอัญเชิญวิญญาณมาเล่นไล่จับในบ้าน โดยมีเป้าหมายคือ ต้องวิ่งหนีวิญญาณบุรุษยามเที่ยงคืนให้ได้ จนกว่าจะถึงเวลาตีสามสามสิบสามนาที โดยใช้อุปกรณ์เพียงสองอย่าง คือเทียนไขและเกลือ เชื่อกันว่าเป็นเกมอาถรรพ์ที่ผู้เล่นต้องเดิมพันด้วยชีวิต อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม เทียนไข ไว้พกติดตัว กระดาษสำหรับเขียนชื่อผู้เล่น อุปกรณ์การเขียน ไม้ขีดไฟ พกติดตัว เกลือ ใช้พกติดตัวสำหรับขับไล่หรือป้องกันตัวจากวิญญาณร้าย ประตูไม้หน้าบาน เป็นช่องทางสำหรับอัญเชิญวิญญาณ เข็มหมุด ใช้สำหรับเจาะเลือดให้หยดลงกระดาษ ไม่จำกัดจำนวนผู้เล่น แต่ไม่ควรให้ผู้เล่นที่จิตอ่อนมาเล่นด้วย ขั้นตอนการเล่น หนึ่ง เขียนชื่อนามสกุลลงในกระดาษ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ให้ใช้เข็มหมุดจ่อปลายนิ้ว แล้วหยดเลือดลงบนกระดาษ แจกเทียนไข ไม้ขีดไฟ และเกลือให้ทุกคนพกติดตัวไว้ สอง ปิดไฟทุกดวงในบ้าน นำกระดาษที่เขียนชื่อและมีหยดเลือด ไปวางไว้ที่หน้าประตูไม้ แล้วเอาเทียนไขวางทับ สาม จุดเทียนไขแล้วเคาะประตู ยี่สิบสอง ครั้ง โดยที่ครั้งสุดท้ายจะต้องเคาะเวลาเที่ยงคืนตรง สี่ เมื่อเคาะครบแล้วให้เปิดประตู เป่าเทียนให้ดับ แล้วปิดประตู นี่คือการอัญเชิญบุรุษยามเที่ยงคืนเข้าบ้าน ห้า จุดเทียนไขอีกครั้งทันที และนี่คือการเริ่มต้นเกมอย่างเป็นทางการ ผู้เล่นจะต้องหาที่ซ่อน และหนีบุรุษยามเที่ยงคืนให้ได้ จนถึงตีสามสามสิบสามนาที โดยไม่ปล่อยให้เทียนดับ หก หากว่าไฟที่เทียนไขมีท่าทางจะดับนั้น แสดงว่าบุรุษยามเที่ยงคืนเข้ามาใกล้ผู้เล่นแล้ว ให้รีบจุดไฟใหม่ทันทีภายใน สิบ วินาที หรือเอาเกลือที่พกไว้ มาโรยรอบตัวเป็นวงกลม และไม่ออกจากวงกลมนั้นจนกว่าจะจบเกม เจ็ด หากจุดไฟหรือโรยเกลือไม่ทัน บุรุษยามเที่ยงคืนจะสร้างภาพลวงตา จากสิ่งที่ผู้เล่นหวาดกลัวที่สุดขึ้นมา และพยายามจะฉีกกระชากอวัยวะของผู้เล่นทีละชิ้น ผู้เล่นอาจจะบาดเจ็บหรือตายได้ แปด หากจุดเทียนไม่ทัน ให้เล่นเกมต่อจนกว่าจะหมดเวลา เมื่อถึงเวลาตีสามสามสิบสามนาที หากผู้เล่นรอดปลอดภัย จะถือว่าบุรุษยามเที่ยงคืนเป็นฝ่ายแพ้ บุรุษยามเที่ยงคืนจะออกจากบ้านแต่โดยดี และผู้เล่นทุกคนก็จะปลอดภัย คำเตือน ห้ามเปิดไฟในระหว่างที่เล่นเกม ห้ามนอนหลับระหว่างที่เล่นเกม ห้ามเขียนชื่อหรือใช้เลือดคนอื่นหยดลงบนกระดาษ จะต้องเป็นชื่อและเลือดของตัวเองเท่านั้น ห้ามซ่อนอยู่คนเดียวจนกระทั่งหมดเวลา เพราะบุรุษยามเที่ยงคืนจะจับตัวผู้เล่นได้ ห้ามออกจากบ้านจนกว่าจะรุ่งเช้า ห้ามใช้อุปกรณ์ให้แสงสว่างอื่นๆ นอกเหนือจากเทียนไขและไม้ขีดไฟ เพราะผู้เล่นจะไม่รู้ว่าบุรุษยามเที่ยงคืนจะเข้ามาใกล้เมื่อไหร่ หากบุรุษยามเที่ยงคืนเข้ามาใกล้ ไฟที่เทียนไขจะดับ อุณหภูมิจะลดลง อาจเห็นเงาดำๆจางๆที่คล้ายมนุษย์ หรือได้ยินเสียงเบาๆราวกับเสียงกระซิบ ให้รีบออกจากบริเวณนั้น และระวังไม่ให้เทียนไขดับ ห้ามหยาบคายหรือดูถูกบุรุษยามเที่ยงคืนเด็ดขาด เพราะไม่มีใครรู้ว่าวิญญาณที่อัญเชิญมานั้นแข็งแกร่งแค่ไหน และอาจจะโกรธจนทำร้ายผู้เล่นขึ้นมาทันที ลิงกอริลลาตัวใหญ่ทำร้ายผู้ดูแลสวนสัตว์จนได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสาม ที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งของประเทศสเปน เจ้าหน้าที่หญิงผู้ดูแลสวนสัตว์วัย สี่สิบหก ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกลิงกอริลลาเพศผู้วัย ยี่สิบเก้า ปี น้ำหนัก สี่ร้อยสี่สิบ ปอนด์ ทำร้ายขณะที่ให้อาหาร โชคดีที่เพื่อนร่วมงานเห็นเหตุการณ์ และช่วยกันบุกเข้าไปในกรง พวกเขาหยุดการโจมตีของเจ้ากอริลลา ด้วยการฉีดน้ำยาดับเพลิง และให้ผู้เชี่ยวชาญยิงลูกดอกที่ใส่ยากล่อมประสาท เพื่อนำตัวเธอออกจากกรง และไปส่งโรงพยาบาลทันที เจ้าหน้าที่หญิงคนนี้ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ หน้าอก กระดูกหักหลายจุด และแขนขาทั้งสองข้างหัก โชคยังดีที่เจ้ากอริลลาแค่เขย่าตัวเธอ ไม่ได้ใช้แรงมหาศาลที่สามารถแบกรับน้ำหนักได้มากกว่า สองร้อย กิโลกรัม ไม่อย่างนั้นอาจเกิดเรื่องเลวร้ายไปมากกว่านี้ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่หญิงผู้เคราะห์ร้าย เธอเล่าว่าเช้าวันเกิดเหตุได้เข้าไปในกรงที่มีประตูรักษาความปลอดภัยสามชั้น เพื่อให้อาหารเช้า ทำความสะอาด และจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับเจ้ากอริลลาตามปกติ ซึ่งตามปกติแล้ว เจ้าหน้าที่จะเคลื่อนย้ายมันไปพื้นที่อื่น ก่อนที่จะเข้าไปทำความสะอาด และปิดประตูกันไม่ให้มันเข้ากรงได้อีก แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันกลับเข้าไปในกรงได้อย่างไร เธอยังเล่าต่ออีกว่า เจ้ากอริลลามีอาการตกใจ และเกิดอาการตื่นกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนจะพุ่งเข้าโจมตีเธอ ที่น่าแปลกอีกอย่างก็คือ กอริลลาตัวนี้ได้รับการเลี้ยงดูจากผู้ดูแลตั้งแต่เกิด และมีพฤติกรรมที่เป็นมิตร และใกล้ชิดกับผู้ดูแลมาก พวกเขายังคงไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ๆมันจึงเกิดอาการเกรี้ยวกราดใส่ผู้ดูแล เพราะตามธรรมชาติของกอริลลา พวกมันเป็นสัตว์ที่รักสงบและขี้อาย ไม่เคยใช้พละกำลังหากไม่ถูกรบกวนก่อน แต่จะแสดงอาการก้าวร้าวอย่างรุนแรง เมื่อพบว่ามีคนพยายามจะขโมยลูกของมัน หรือทำร้ายสมาชิกในฝูง มันจะตอบโต้อย่างดุดัน แยกเขี้ยวข่มขู่ ส่งเสียงคำราม และพร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อปกป้องสมาชิกในฝูงทันที และเนื่องจากมันมีร่างกายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกล้ามเนื้อ ที่มีความบึกบึน แข็งแรงมากกว่ามนุษย์ถึงหกเท่า จึงถือเป็นสัตว์ที่มีความอันตรายสูงมาก แต่เปอร์เซ็นต์ที่กอริลลาโจมตีมนุษย์นั้น ก็เป็นสิ่งที่หายาก และมักจะมีแรงจูงใจจากสัญชาตญาณการป้องกันตัวเสียมากกว่า